พี่น้อง กล้วยแขกเด้อพี่น้องกล้วยแขกเนี่ย กล้วยแขก Bai Buriram พี่น้องว่า นี่นะเจ้า มามา อยากกินยังก็เฮ็ดเอาพี่น้องอยากกินยังก็เฮ็ดเอา ผสมแป้งเองเด้อพี่น้องอืม ผสมแป้งเองขูดมะพร้าวเองนะจ๊ะ พี่น้องเห็นบ่ มามามา โอ้ย เจ้ามันแซ่บมันแซ่บแนวมันแซ่บเนี่ย โอ้ย คัก คักบ่พี่น้อง นี่ ส่วนที่เหลือ ทอดไม่หมดเราก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ แป้งเราเก็บใส่ตู้เย็นไว้มื้อก็ทอดได้พี่น้องนะ สิบอกให้เออ มา นี่ เหลืองแล้ว กล้วยแขกเรา กล้วยแขกของเรา มา บ่ แซ่บเด้อพี่น้องแซ่บมันแซ่บ เคยทำทีนึงแล้วแซ่บหลายพี่น้อง แซ่บหลายแซ่บหลาย แม่ เจ้า นี่ เห็นบ่ ถ้าจะไปหาซื้อกินหาซื้อไม่ได้นะบ่มีขาย <laughs> พี่น้อง อยากกินหาซื้อไม่ได้นะ พี่น้องเพราะมันบ่มีขายแม่เจ้าเพราะมันบ่มีขาย มีกะทิเด้อพี่น้อง คนข่อยข่อยลืมเอาใบเตยมาใส่พี่น้อง ลืมใบเตยนะ สองตอนเห็นบ่พี่น้อง เอารอบนี้ขึ้นแล้วลงอีกรอบนึงก็พอแล้วพี่น้อง ทอดสองรอบ ทอดอีกชุดหนึ่ง พอแล้วพี่น้อง บ่ กาบแซ่บหลายแซ่บหลาย นี่แหละเออ กล้วยแขก Bai Buriram เห็นบ่ กาย ให้มันสะเด็ดน้ำก่อนเด้อพี่น้อง ให้มันสะเด็ดน้ำก่อนเออ ไปทางพุ่นก่อน เดี๋ยวเอารอบนี้ต่อนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาทอดต่อนะ เราพี่น้อง เดี๋ยวสิคนให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ไฟก็กำลังแรง ไฟกำลังแรง เอาพี่น้อง กล้วยน้ำว้าแค่ แค่อันห้าลูกเองเด้อ ห้าลูก นี่ไหมอ่ะ อืม ไฟแรงไปนิดนึงพี่น้อง เดี๋ยวจะรีไฟนิดนึงนะทุกคน ไฟแรงไปนิดนึง เพราะทอดรอบที่สองแล้วน้ำมันร้อน นี่กะทิเด้อพี่น้อง ตอนกะทิ โอ้ย กล้วยหมดแล้ว กล้วยหมดแล้วได้นี่ เออ ว้าย คักบ่ แม่เจ้าคักบ่ กล้วยเบิด ได้ ไม่มีแล้วนะจ๊ะ พี่น้อง พี่ใบก็เก็บน้ำกะทิไว้อย่างซี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เพื่อนๆนี่เนาะ กล้วยหมดแล้ว ไฟแรงนิดนึงนะ พี่น้องไฟแห้งนิดนึง เราก็หรี่ไฟนะ โอ้ แซ่บเด้อขอบอก อืม กินแค่นี้แหละ ในนี้และก็ในโน้นแค่นี้แหละ พอแล้วเจ้า